ทีนี้มาในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปเล่นะหนุ่มเบตงค่ะเขาดัดแปลงรถตุ๊กๆนะคะขายกาแฟเคลื่อนที่ค่ะต้องบอกว่าเอาใจใส่แคมป์เลยนะคะเพราะว่าหนุ่มเบตงเนี่ยเขามีการดัดแปลงรถตุ๊กๆคันเก่ามาเป็นร้านขายกาแฟน้ำชาแบบเคลื่อนที่นะคะ
อืม
ใครเทสัญจรผ่านถนนสวนสาธารณะเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาทางไปชุมชนกาเป๊กกตก็ต้องต่างสะดุดตาค่ะกับร้านกาแฟนี่เลยอย่างที่เห็นนะคะเป็นร้านกาแฟของนายฮากิมิยะมะกาเทนำรถตุ๊กตุ๊กคันเก่าของพอในหลังด้ามาตกแต่งดัดแปลงเป็นร้านขายน้ำชาร้านขายกาแฟเคลื่อนที่เพราะว่าเอาใจใส่แคมป์เลยนะคะเพราะตอนนี้เราบอกว่าใส่แคมป์เนี่ยมาแรงเลยจริงๆ
ค่ะ อืม มาแรง ค่ะ
นายฮากิมิเนี่ยเขาไลฟ์ฟังนะว่าตนเนี่ยชื่นชอบการเดินทางออกทริปแคมปิ้งตามสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งแต่ละหนเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องชงกาแฟแบบพกพาทางแบบ
อืมค่ะ
moka pot นะคะแล้วก็แบบ drip นะ
อืม
ซึ่งเพื่อนๆเทออกแคมปิ้งด้วยกันก็ต่างชื่นชอบในรสชาติกาแฟที่ตนเองเนี่ยชงแล้วก็นำแนะนำว่าให้ไปเปิดร้านตาอืมเขาก็เลยตัดสินใจนะคะว่าให้นำรถตุ๊กๆคันเก่าของพอเนี่ยแหละค่ะ
อืม <chuckles> ค่ะ อืม
มาดัดแปลงเป็นร้านขายน้ำชาร้านขายกาแฟ
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นรถตุ๊กๆคันแรกของเมืองเบตง
อืม
โดยชายเชื่อว่าร้าน Coffee Indie นี่เขาบอกว่าเน้นขายกาแฟในรูปแบบ
อืม อินดี้จริง
moka pot เพราะว่าอุปกรณ์ในชายน้อยพกพาก็สะดวกแล้วก็ลดพื้นที่ใช้สอยในรถได้มากเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้ดัดแปลงให้สามารถใช้แก๊สกันในการหุงต้มน้ำร้อนได้เหมือนกันหรือว่าต่อพ่วงกระแสไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์แบบพกพาเพื่อความสะดวกแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปขายได้ในทุกที่เลยค่ะ
ค่ะ อืม สำหรับคอกาแฟนะคะที่อยากชิมรสชาติและก็สัมผัสกับประสบการณ์ไหมพร้อมกับบรรยากาศของธรรมชาติก็มาได้นะคะที่สวนสาธารณะเทศบาลเมืองเบตงเปิดขายทุกวันค่ะตั้งแต่เวลาตีสิบนะคะสายๆสักทีไปจนถึงวันเย็นค่ะ
ค่ะ อืม
สิบหกนาฬิกา
ค่ะ
ยกเว้นวันศุกร์นะคะส่วนช่วงเย็นก็จะไปขายที่ตลาดแผงลอยตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะเมนูเด็ดที่นิยมก็คือกาแฟมอคค่าอเมริกาโน่ชาเย็นโกโก้เย็นและก็อีกหลากหลายเมนูเลยค่ะซึ่งราคาเริ่มต้นตั้งแต่
อืม
ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ
นี่น้องดาวบรรยากาศน่าซื้อแล้วก็ทีนี้เอาไปนั่งปูซาดพันนีเลยกินลองเลยมีให้เลือกไล่เมนูเลยนะไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้ชาเย็นอู้แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เมนูยอดฮิตค่ะ
ใช่นี่ก็คือถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าพันเบื่อ adapt
อืม
อืม
คือคือเขาเรียกว่าอะไรอะเขาไซส์แคมป์อะไซส์แคมปิ้งอืม
แคมปิ้งเออแคมว่างนี้ต้องบอกว่าแคมปิ้งเนี่ยมาแรงจริงๆเลยนะคะเสิร์ฟกาแฟแล้วก็นั่งชิวๆริมทาง
อืม
ยิงโดยว่าจะชาเนี่ยเส songkhla นี่มันมากมากจริงๆเลยริมทางนึกว่านึกว่านุ่นคนเดินเลยนะ
ค่ะ มาแล้วค่ะพี่จ้าหน่อยส่วน